สามสถานการณ์ที่คุณควรต้องเงียบข้อหนึ่งเมื่อคุณโกรธทำไมต้องเงียบเมื่อคุณโกรธใช่ไหมคะเมื่อคุณโกรธเนี่ยใจของคุณเนี่ยจะว้าวุ่นเป็นไฟนะคะแบบว่าใครพูดอะไรมาเนี่ยคุณไม่ฟังแน่นอนและเมื่อคุณโกรธแล้วคุณพูดออกไปเนี่ยคุณอาจจะพูดคำที่ไม่ดีคำที่หยาบคายแล้วคนที่เขาฟังนะคะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงพูดแบบนี้และทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยต้องจบลงนะคะคำพูดแค่คำคำเดียวนะคะเมื่อคุณโกรธสามารถที่จะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้สามารถทำให้ความสัมพันธ์จบได้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือว่าความสัมพันธ์กับแฟนก็ตามดังนั้นแล้วเมื่อคุณโกรธนะคะเงียบไว้ก่อนไปหาที่เงียบๆนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจแบบออกช้าๆนะคะเมื่อคุณรู้สึกผ่อนคลายแล้วค่อยกลับมาพูดคุยแล้วก็เจรจานั่นเองค่ะข้อสามเงียบเมื่อผู้อื่นไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณแนะนำในสถานการณ์นี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเจอบ่อยใช่ไหมคะอย่างเช่นเพื่อนเนี่ยมาปรึกษาเรื่องความรักเขาโดนแฟนทิ้งเขาโดนแฟนนอกใจทำลายร่างกายต่างๆนานาแล้วคุณก็แนะนำว่าเอ้ยเลิกเถอะคนแบบนี้ถ้าเธออยู่ด้วยแล้วเนี่ยเธอป่วยจิตป่วยใจเธอเสียใจแน่นอนแต่เขาไม่รับฟังสิ่งที่คุณเนี่ยได้ให้คำแนะนำไปเปรียบเสมือนว่าเขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณแนะนำนั่นเองนะคะเมื่อคุณเจอคนแบบนี้เมื่อเขามาปรึกษาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะให้คุณเงียบจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าคุณ ให้คำแนะนำเขาไปแล้วนะคะวันหนึ่งเขาอาจจะดีกันเขาอาจจะเห็นคุณเนี่ยเป็นอีกคนคนหนึ่งนะคะที่แบบว่าเขาคิดว่าแบบใส่ร้ายป้ายสีอยากให้เขากับแฟนเนี่ยต้องเลิกกันนั่นเองดังนั้นจงเงียบจะดีที่สุดนะคะเมื่อเขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณแนะนำค่ะข้อสามเงียบเมื่อคุณต้องการฟังผู้อื่นข้อนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกำลังสนทนากับเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคู่รักนั่นเองนะคะคุณต้องเงียบนะคะคุณต้องฟังในสิ่งที่เขาพูดตั้งใจฟังมากๆพยักหน้าไปด้วยยิ้มไปด้วยการพยักหน้าเนี่ยหมายความว่าคุณเข้าใจหรืออาจจะพูดว่าเอ้ย yes หรืออาจจะพูดว่าคะครับอะไรแบบนี้นะคะการเงียบในขณะที่คุณเนี่ยฟังเขาฟังด้วยความตั้งใจคู่สนทนาของคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคุณตั้งใจฟังเขาอยู่นะคะและสนทนาไปได้ด้วยดีและครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะอยากเจรจาอยากพูดคุยคบค้าสมาคมกับคุณแน่นอนดังนั้นแล้วเมื่อใครเนี่ยเล่าอะไรให้คุณฟังนะคะจงเงียบแล้วก็ตั้งใจฟังนะคะมันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่สวยหล่อแต่เราเป็นคนที่ตั้งใจฟังผู้อื่นพูดเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ในทันทีนั่นเองค่ะและนี่ก็คือสามสถานการณ์นะคะที่คุณต้องนิ่งเงียบไว้ก่อนนะคะความเงียบเนี่ยเป็นสิ่งที่ เราสามารถที่จะ ไตร่ตรองพิจารณาอะไรได้หลายๆอย่างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยแบบว่าปะทะคารมเวลาที่คุณโกรธหรือว่าเวลาที่คุณไม่พอใจอะไรเนี่ยรับรองว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นั้นต้องพังทลายแน่นอนค่ะด้วยรักจากครูนุชค่ะ